สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะในช่วงครึ่งแรกของเดือนกรกฎาคมนะคะจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะแต่ว่าตอนนี้ก็ขอย้ำเหมือนเดิมนะคะว่านี่เป็น general reading เป็นดวงรวมอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาแต่คลิปนี้เนี่ยเป็นดวงทั่วไปนะคะก็ มันอาจจะไม่ตรงกับเราเลยหรือเรื่องราวระหว่างเรากับเขาสลับกันเกิดขึ้นได้ก็รับชมไว้เพื่อเป็น guideline นะคะ มาดูกันค่ะชาวพฤษภคะขอดูหน่อยว่าความรักคนโสดชาวพฤษภในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง โดดเด่นในเรื่องไหนบ้างเรื่องความรักหรือว่า เรื่องงานเรื่องเงินนะคะขอดูหน่อยนะ สำหรับ ชาวราศีพฤษภนะคะในช่วงนี้นะอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะเกี่ยวกับคน ที่เราอาจจะปฏิเสธไม่ได้ที่จะต้องช่วยเหลือแบบนี้นะคะลำพังตัวคุณเนี่ย ชีวิตไม่มีปัญหาอะไรนะคะถ้าแค่ตัวคุณนะแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความจำเป็นของคนรอบข้างที่มาขอหยิบยืมมาขอความช่วยเหลืออะไรแบบนี้ค่ะแล้วอย่างที่บอกว่ามันก็จะปฏิเสธไม่ได้ที่จะต้องให้นะคะในช่วงนี้ในเรื่องของความรักชาวพฤษภหนักไปทางการเป็นที่ปรึกษามากกว่า คนที่เรารู้สึกดีด้วยหรือว่าคนที่เรารู้สึกชอบเนี่ยนะคะเขาอาจจะ แทนที่เขาจะคุยกับเราเพราะว่าเขาชอบเรากลายเป็นว่าเขามองเราเป็นคนที่คุยแล้วให้คำแนะนำดีคุยแล้วให้คำปรึกษาดีหรือเวลาที่เขามีปัญหาเขาก็จะมาหาเรามาเป็นที่พักใจมาขอคำปรึกษานะคะมาให้เราปลอบอย่างเงี้ยนะคะพอดีปุ๊บก็ไปแบบเนี้ย แล้วจะเป็นยังไงต่อ แอนมองว่าความรักของชาวพฤษภในช่วงนี้นะคะ มันเป็นความรักที่บอกใครไม่ได้อะไม่ได้หมายความว่าไปเป็นรักซ้อนใครแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าคนที่เราชอบอ่ะเขาไม่ได้มองเราเป็นคนรักแต่เขามองเราเป็นที่ปรึกษา มองเราเป็นคนที่จะคอยช่วยเหลือเขาในเวลาที่เขามีปัญหาหรือเป็นคนที่จะคอยช่วยเหลือเขาในเวลาที่เขา มีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องทุกข์ร้อนคือแบบชอบทักมาหาเราชอบโทรมาหาเราอย่างเงี้ยเหมือนกับว่ารู้สึกว่าโอ๊ยคุยกับเราแล้วได้ทางออกที่ดีคุยกับเราแล้วสบายใจโดยที่เขาไม่รู้ว่าความจริงในใจเราอ่ะเราต้องมานั่งเป็นที่ปรึกษาให้เขาในเรื่องของคนที่เขาชอบอะไรแบบเนี้ยมันเอ้ยเรารู้สึกว่าเราแบบ เราไม่โอเคเลยนะแต่ว่าเราก็รู้ดีว่าโอเคเราเป็นได้แค่นี้นะคะรู้ดีว่าเขาไม่ได้มองเราเป็นอย่างอื่นหรอกแต่ว่าขอแค่ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ใกล้ๆเขา ขอแค่ได้ ช่วยเหลือเขาในเท่านี้ก็พอ มันเป็นความรู้สึกในแบบที่จะบอกว่าไม่คาดหวังก็ไม่ใช่ แต่ว่าเหมือนหวังแหละ เล็กๆ ว่าวันหนึ่งเขาอาจจะหันมามองเรา แต่ว่าก็รู้ดีว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะไม่ได้คิดจะครอบครอง แต่ว่าจะบอกว่าไม่หวังเลยก็ไม่ได้ในความรู้สึกที่แอนได้จากไพ่อะนะคะ ก็คือคาดหวังว่า จะมีสักวันไหมนะที่เขาหันมามองเรา มันก็คงไม่มีหรอกก็รู้แหละ แต่อย่างน้อยอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นเงี้ย คือ รู้ว่ามันไม่มีหวังแต่ก็ยังอยากที่จะหวังนะคะ เพราะฉะนั้นชาวพฤษภ ใครที่เป็นเจ้าของ energy นี้โอเคนะ เวลาเนี้ยมันบอกให้ตัดใจอ่ะมันตัดไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าคุณยังโอเคกับการที่จะอยู่ตรงนี้ คอยซ่อมแซมจิตใจให้กับเขา คอยซ่อมแซมความรู้สึกให้กับเขา คอยรับฟังเรื่องราวของเขา คอยเป็นเหมือนกับคนที่เขาให้ความสำคัญ แต่มันไม่ใช่ในฐานะคนรัก ถ้าคุณยังโอเคอยู่ ไม่เป็นไร แต่ถ้าถึงจุดหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าไม่ไหว อยากให้คุณนึกถึงความรู้สึกคุณมากกว่าความรู้สึกเขาเนาะ บางทีทุกครั้งที่คุณรู้สึกคุณอาจจะรู้สึกว่า แล้วถ้าไม่มีเราเขาจะไปปรึกษาใคร ถ้าไม่มีเราเขาจะคุยกับใครนะคะ บางทีการที่เราคิดแบบนี้มันเหมือนถึงว่าเราห่วงเขาอะเนาะ เรารักเขาเราห่วงเขา แต่ว่าทุกๆครั้งที่เรารับฟังเรื่องของเขาเราก็ทุกข์เราก็เศร้าใจแล้วเราก็อยู่กับความรู้สึกว่าฉันไม่อยากฟังเรื่องราวของเธอกับคนนั้น หรือฉันไม่อยากเป็นแค่ที่ปรึกษาอีกแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ บางทีเราอาจจะต้องมีเวลาที่เราได้ถอยออกมา เพื่อที่จะดูแลความรู้สึกของตัวเองบ้างนะคะ ทีนี้มาถึงคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีพฤษภ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีพฤษภเป็นยังไงบ้างคะ แอนว่าคุณรู้อยู่แล้ว คุณรู้ความจริงในข้อนี้อยู่แล้วว่าเขาอาจจะไม่ได้คุยกับเราแค่คนเดียว นะคะหรือว่าเขามีคนที่ มันแมทกับเขาอยู่แล้วอะนะคะด้วยความที่ว่า เราอาจจะเป็นคนที่ ยังไงดี คือเขาอยู่กับเราเขารู้สึกว่าโอเคมันมีความสุขอะค่ะแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่คนที่เขารู้สึกว่าเขาขาดไม่ได้แบบเนี้ยนะคะเราดีทุกอย่างนะเราโอเคทุกอย่างคุณอย่าคิดว่าตัวเองไม่ดีดีไม่พอหรืออะไรเงี้ยเราดีพอในแบบของเราเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่คนในแบบที่เขาตามหาค่ะซึ่งวันนึงเราก็จะเจอคนที่เขารู้สึกว่าโอเคเราดีพอสำหรับเขาแบบนี้เนาะแต่อาจจะไม่ใช่คนนี้ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง อย่างที่บอกอ่ะเขารู้สึกว่าคุณอ่ะเป็นคนที่โอเคมากๆนะคะโปรไฟล์ดีมากๆทุกอย่างโอเคหมดอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะถึงไม่มีเขาก็ไม่เป็นไรถึงไม่มีใครก็ไม่เป็นไรแบบนี้นั่นคือภาพที่เขามองเราคือไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะทุกอย่างมั่นคงดีนะคะโอเคดีทุกอย่างนะคะเขาอาจจะเป็นเพราะว่าเขามองเราแบบนี้มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยบางครั้งเหมือนกับจะละเลยว่าก็ไม่ได้คุยกันก็ไม่เป็นไรนี่ไม่มีเขาก็ไม่เป็นไรนี่นะคะคุณก็อยู่ของคุณได้คุณมีชีวิตของคุณเองอยู่แล้วแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นการคุยในแบบที่ ก็คุยไปอ่ะ เขาดูเขาไม่ค่อยได้ใส่ใจกับความสัมพันธ์ตรงนี้ไม่ได้กระตือรือร้นที่จะทักหาเราไม่ได้กระตือรือร้นที่จะ พยายามทำอะไรเพื่อเราอะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ ตราบใดที่ยังคุยกันแล้วมีความสุขอยู่เขาก็จะคุยไปเรื่อยๆตราบใดที่ยังคบกันแล้วมีความสุขอยู่เขาก็จะคบไปเรื่อยๆแต่ว่าการคบกันของเขาเนี่ยนะคะแอนมองว่าเขาไม่ได้ต้องการให้คนอื่นรู้เท่าไหร่เลยนะ ไม่ได้ต้องการให้ครอบครัวรู้ไม่ได้ต้องการให้คนรอบข้างรู้นะคะไม่ได้ต้องการให้ สังคมรับรู้เป็นการคบกันในแบบคนคุยที่ดูๆกันไปก่อนนะคะยังไม่รีบร้อนแล้วก็รู้สึกว่าโอเคถ้ายังมีความสุขก็คุยหรือว่าถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วอ่ะเราไม่อยากคุยกับคนนี้แล้วหรือว่าเราอยากจะไปคุยกับคนอื่นแล้วก็สามารถที่ไปได้เพราะว่ารู้สึกว่าก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกันยังไม่ได้ผูกมัดอะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแอนมองว่าความสัมพันธ์นี้มันยังมีความเป็นอิสระต่อกันค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นชาวพฤษภคนคุยนะคะถ้ายังไม่มีสถานะนะคะอย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรกับเขามากนะคะหรืออย่าเพิ่งไปตั้งความหวังอะไรกับเขาเยอะอย่าเพิ่งไป เอาใจของเราอะ ไปยึดติดกับเขานะคะบางทีเนี่ยเขาอาจจะ บางทีเขาอาจจะมีใครในใจของเขาอยู่แล้วหรือเขาอาจจะมีตอนจบสำหรับเราเนี่ยเตรียมไว้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าก็อย่าเพิ่งไปลงใจกับเขาเยอะนะคะอย่าเพิ่งเอาความรู้สึกไปผูกกับเขาเยอะดูๆไปก่อนนะค่อยๆคุยๆไปก่อนนะคะ มาถึงคนมีคู่ คนมีคู่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะในช่วงนี้ชาวพฤษภคะ ครอบครัวไหนที่รอข่าวดี คู่รักคู่ไหนที่รอข่าวดีอยู่ นะคะมีแนวโน้มว่าเร็วๆนี้คุณจะมีข่าวดีที่คุณรอคอย คู่ไหนที่อยากจะมีน้องแต่งงานกันมานานไม่ได้มีสักทีอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าคู่ไหนที่ อยากจะหาจังหวะที่จะได้ลงเอยนะคะ หรือว่าอยากจะสร้างอะไรร่วมกันนะคะ อย่างเช่นกู้ซื้อบ้านด้วยกันหรืออะไรเงี้ยลังเลจะผ่านไม่ผ่านจะผ่านไม่ผ่านจะได้ข่าวดี นะคะ มีข่าวดีเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลบางคนพลาดหวังหลายครั้งแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะสมหวังมากๆในช่วงนี้ แล้วจะเป็นยังไงต่อ อย่างที่บอกนะคะ energy ดีมากๆ คู่รักคู่ไหนที่ คบกันมานานนะคะ อยากจะมี สมาชิกมาเติมเต็มในครอบครัว หรือว่ารู้สึกว่า อยากจะทำอะไรร่วมกันสักอย่างหนึ่งนะคะ หรือรู้สึกว่าบางคู่อยากจะแต่งงานมั่นหมายแล้วนานแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสเลยนะคะ มันจะมีโอกาสมากขึ้น บางคนคบคนไกลอะนะคะ คบคนไกลแล้วก็รอมาเจอกันจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมี plan ที่เขาจะ ร่างได้ มั่นคงมากขึ้นหรือแน่นอนมากขึ้น หรืออาจจะแบบมีการ booking ได้ว่าจะมาในช่วงนั้นช่วงนี้สถานการณ์มันจะค่อยๆดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะสำหรับคนมีคู่ energy ไม่มีปัญหาอะไรเลย แอนมองว่าเป็นช่วงเวลาที่ ดีอะนะคะสำหรับคนมีคู่เนี่ย คู่ไหนที่รออะไรสักอย่างหนึ่งมานานร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นงานหรือว่าเป็น อย่างที่บอกนะคะว่าอยากจะมีสมาชิกเพิ่มนะคะหรือว่าอยากจะ ทำอะไรบางอย่างนะคะ จะมีข่าวดีอะเร็วๆนี้นะคะ จะมีข่าวดีเข้ามาบางอย่างที่คุณหมดหวังไปแล้วนะคะ มันกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งกำลังจะได้สมหวังดังใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็สำหรับคนมีคู่นะคะ หรือว่าใครที่ทะเลาะกันแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยแบบไม่ได้คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวได้กลับมาคุยกันอีกอะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องของความรู้สึกว่าแบบสมหวังดังใจ หรือว่ากลับร้ายกลายเป็นดีอะไรแบบนี้ค่ะนะสำหรับ energy ของคนมีคู่ชาวพฤษภโอเคมากๆเลยค่ะ อ่ะครบแล้วทั้ง3สถานะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าชาวพฤษภค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ